ฉลองเปิดสาขาใหม่เพชรยนต์สุวินทวงศ์เราขนทัพ Fortuner มือ 2 สภาพเยี่ยม ทั้งรุ่นฮิต รุ่นท็อป รุ่นหายาก มาให้คุณเลือกแบบจุใจถึง 7 คัน แคมเปญพิเศษสุดฟรีดาวน์ผ่อนสบายเริ่มต้นเพียง 14,000 บาท ในคลิปนี้ผมจะบอกเรทผ่อนบอกปีรถ บอกราคารถทุกคันที่ผมอัปเดตให้ มีรุ่นใหม่ๆ สวยๆ แบบนี้มี TRD แบบนี้ ไมล์น้อยๆ ไมล์เริ่มต้นที่ 60,000 สนใจคันไหนดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดเลยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปาน Fortuner มือ 2 เกรด A นะฮะวันนี้ผมมาอัปเดต Fortuner นะครับที่สาขาใหม่นะครับเพชรยนต์สุวินทวงศ์เราขนทัพ Fortuner มือ 2 สภาพเยี่ยมนะฮะทั้งรุ่นฮิต รุ่นท็อป รุ่นหายากมาให้คุณเลือกแบบจุใจเลยถึง 7 คัน พร้อมกับรับแคมเปญสุดพิเศษฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 14,000 บาท จะมีคันไหนโดนใจก็เข้ามาดูได้ที่บริษัทเพชรยนต์ หรือดูจบอยากได้รายละเอียดแบบแยกนะครับ สามารถติดต่อหาผมได้โดยตรง เรามีหลายรุ่นให้เลือกนะครับ เริ่มจากรุ่นพวกนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากตัวสีดำที่ผ่านมาเมื่อกี้เนาะมีตัว Leader ไมล์หมื่นกว่านะครับ หรือจะเป็นตัว Legender ครับ เครื่องยนต์ 2.8 ขับเคลื่อน4ล้ออันนี้เป็นตัว TRD นะ ขออภัยนะครับ เป็นตัวท็อปสุด ป้ายแดงขาย1.8 ล้านเพชรยนต์ขายแบบราคาถูกลงมาประมาณ ครึ่งหนึ่งเลยนะครับ แล้วมีพวก 2.8 เนี่ยฮะ 2.4 ขับ 4 แบบนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตให้บอกเรทผ่อนบอกราคา ตัวนี้เป็น 2.4 ปี 18 นะครับ รวมถึงมี Leader คันนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะอัปเดตไปตั้งแต่คันนี้เป็นคันแรก ผมบอกเรทผ่อนบอกราคาบอกเลขไมล์บอกปีรถทุกคันนะครับ ใครที่อยากได้รถไว้ใช้งานสักคันที่เป็นรถครอบครัว ดูคลิปนี้จบเชื่อได้ว่าพี่สามารถตัดสินใจจองออนไลน์กับผมได้ทันที เปิดมาคันแรกนะครับ ก็เป็นตัว Fortuner 2.4 Legender Top 2022 เป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะ ตัวท็อปของเครื่องยนต์ 2.4 โฉมทันสมัยนะครับ นี่คันดำนี้เลยนะครับผมนะฮะสปอร์ตจัดเต็มแน่นอนสำหรับรุ่นนี้ราคาขายครับอยู่ที่ 1,90,000 บาทเท่านั้นนะฮะ เลขไมล์120,000นะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 17,700 บาท ภายในเนี่ยได้ไฟภายนอกได้ไฟหน้าเป็น Full LED จอใหญ่ภายในเบาะหนังทรงสปอร์ต เดินเส้นด้ายแดงสปอร์ตแต่หรูหรา ใครมองหารถครอบครัวแต่มีสไตล์คันนี้ไม่ควรพลาด เหลี่ยมสันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับ มีกล้อง 360 องศามาให้เสร็จสรรพเรียบร้อย สภาพสวยชัดเจน อยากได้คันนี้รีบมาจัดราคาดีนะครับ สนใจรีบติดต่อหาผม ผมปานเพชรยนต์นะฮะ มีประสบการณ์ขายมามากกว่า 8 ปี ผ่านการอบรมไฟแนนซ์มาไม่รู้กี่ปีแล้วนะครับ และที่สำคัญประสบการณ์ไฟแนนซ์ผมเกิน 8 ปีครับ พี่คิดว่านะครับจะจัดไฟแนนซ์เก่งแค่ไหน ใครสนใจรีบติดต่อหาผมได้นะครับ คันที่ 2 ครับ คันนี้เป็นสายประหยัดต้องคันนี้เลยนะครับ เป็นปี 2018 ฮะ ราคาเบาๆนะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 849,000 บาทครับ เลขไมล์150,000 กิโล เป็นรถ 7 ที่นั่งที่ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 14,000 บาท เครื่องยนต์ดีเซล 2.4 อึกถึกทนประหยัด ช่วงล่างแน่นใช้งานง่าย รุ่นนี้นิยมมากครับ รีบจองก่อนเลยนะครับ มีแค่คันนี้คันเดียววันนี้ ผมนัดลูกค้ามาดูคันนี้นะฮะเป็นตัว 2.4 คันนี้แหละ ราคาอยู่ประมาณ 800,000 เนี่ย 840,000 เนี่ย ผมนัดลูกค้ามาดูคันนี้อยู่นะครับ และได้เป็นสีดำสีดำๆสไตล์แบบความดุดันนะฮะนี่สวยจริงนะครับ เป็นรถครอบครัวได้คันนี้ไปใช้งาน ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนก็มีมานะ ไม่มีกล้อง 360 องศา แต่เชื่อได้ว่าใครที่ชอบ Fortuner โฉมนี้ยังไงก็รับได้นะครับ ยังไงก็รับได้สภาพเดิมทั้งคัน แม็กไม่มีเปลี่ยนมาได้คันนี้ไปใช้งานบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคา ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 14,000 บาท และราคาอยู่ที่ 849,000 บาท ได้รถปี 2018 ไปใช้งานผ่อนเบาๆเท่านั้นเองนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ คันที่ 3 ครับ จัดเต็มไปด้วยขับ 4 เลยนะฮะเป็นสีเทาดำหนึ่งเดียวในเพชรยนต์สำหรับรุ่นนี้นะครับ ได้ในเรื่องของตัวสุดคุ้มนะครับ ราคา 919,000 บาท เลขไมล์100,000 กิโล ฟังไม่ผิดครับ เลขไมล์100,000 กิโลนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 15,000 บาท ได้เป็นออปชั่นภายในสวย รถมือเดียวใช้งานง่าย คันนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากอัปเกรดรถคันเก่าแต่ยังควบคุมงบให้อยู่ในงบตัวเองอยู่ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 Sigma 4 ครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อ และได้รถปี 2019 สีเทาดำสวยๆ อีกหนึ่งคันนำมาเสนอพี่ๆแล้วนะครับ ใครสนใจนะฮะ สภาพเดิมทั้งคันเช่นเดียวกัน แม็กไม่ได้เปลี่ยนมาฝากระโปรงหน้าเดิมไฟหน้าไฟท้ายไทยโคอิโตะครับ ชัดเจนซัพพลายเออร์ของรุ่นนี้เดิมทั้งคัน ทะเบียน 6623 ได้เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อหนึ่งเดียวในเพชรยนต์ที่โฉมนี้และขับเคลื่อน 4 ล้อ ราคา 919,000 บาท ราคาถือว่าคุ้มมากนะครับ ใครสนใจนะคันนี้นะครับ ติดต่อหาผมเบอร์ด้านล่าง 0825713369 ครับ แอดไลน์ PARNPI 1992 ยินดีให้บริการทุกท่านสภาพดีๆ แบบนี้นะครับ เพชรยนต์เหลือคันนี้แค่คันเดียวแล้วนะครับ เป็นตัวขับ 4 นะครับ Sigma 4 นะครับ ได้คันนี้ไปใช้งาน คันที่ 5 นะครับ คันที่ 5 ก็จะเป็นตัวรุ่นFortuner 2.4 Legender ปี 2020 ครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งครับกับ Legender ที่สีเอาขออภัยไม่ใช่นะฮะ ตัวนี้เป็นคันที่ 4 ขออภัยครับ ใครคันนี้ Fortuner 2.8 ตัว V นะครับ ได้ปี 2019 นะครับ ใครอยากแรงขึ้นอีกนิดนะฮะ จากเครื่องยนต์ 2.4 กลายเป็น 2.8 ก็ผมแนะนำคันนี้เครื่อง 2.8 ลิตร แรงจัดราคาเบาๆ 899,000 บาท เลขไมล์ 140,000 กิโลฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 15,000 บาท เหมาะทั้งใช้งานและลุยทางไกลแรงกว่าแต่ประหยัดอยู่นะฮะตัวนี้ถือจะเป็น ตัว เครื่องยนต์ 2.8 ก็จริง แต่ว่าประหยัดน้ำมันไปได้ทุกเส้นทางครับเหมาะกับครอบครัวที่ชอบเดินทางไกลขึ้นเขาลงห้วยนะครับจริงๆผมก็แนะนำนะ 2.8 ใครที่หาอยู่นะ 2.8 เพชรยนต์ขายดีมากนะครับแล้ววันนี้ก็นำเข้ามาอีกแล้วนะได้เป็นสีดำก่อนหน้านี้จะมีแค่สีเทาสีบรอนซ์ประมาณนี้นะครับและวันนี้เราเอาสีดำมานำเสนอให้พี่ๆได้รับชมคันนี้ก็เดิมทั้งคันนะครับแม็กเดิมยางเดิมหมดทุกอย่างปียางเนี่ยถ้าเกิดมันเก่าไปเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับแบตเตอรี่ถ้าเก่าไปถึงผมเปลี่ยนให้ทุกคันเลยนะที่ผมรีวิวมานะครับรวมถึงผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ผมไม่ได้ขายตามสภาพนะครับผมขัดสีฉวีวรรณให้หมดเลยภายในภายนอกความสะอาดสะอ้านพี่มาชี้ดูมีตำหนิตรงไหนผมทำตรงนั้นนะครับผมอ่ะนะครับคันที่5นะครับเป็นตัว Legender นะครับเป็นเครื่องยนต์ ขับ 2 สีขาวมุกหลังคาสีดำแบบนี้นะครับกลับมาเจอกับLegender อีกครั้งเนาะหลังจากคันแรกครับคันนี้ปี 20 ครับนะครับปี 20 หรือถึงปี 22 ประมาณนี้ราคาก็จะอยู่ที่ 1,100,000 บาทครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 18,000 19,000 จอสัมผัสนะตัวนี้กล้องรอบคันเบาะหนังฝาปรับไฟฟ้าอยากได้รุ่นใหม่ราคาดีฟังไปเลยครับคันนี้ผมแนะนำสนใจรีบติดต่อมาได้ขาวมุกหลังคาดำแบบนี้สภาพสวยๆออปชั่นจัดเต็มกล้อง 360 องศานะครับโฉมนี้เรามีอยู่เหลือแค่คันนี้คันเดียวนะที่เป็นสีขาวมุกหลังคาดำผมก็มีสีดำอีกคันหนึ่งคันแรกที่ผมรีวิวไปแล้วก็จะมีตัว Leader ไมล์อยู่หมื่นเดียวนะครับคันนี้ก็ไมล์น้อยอยู่นะครับใครที่สนใจลองทักมาสอบถามรายละเอียดมีกล้อง 360 องศา เซ็นเซอร์รอบคันความปลอดภัยขั้นสูงเนี่ยอัปเกรดจากตัวแบบนี้ขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับเพราะตัวนี้ไม่มีเซ็นเซอร์มีแค่กล้องถอยอันนี้มีมาครบเซตนะครับหลังคาก็สีดำด้วย rack หลังคาก็มีมาแล้ว Black Top นะรุ่นนี้พร้อมกับโลโก้ Fortuner ด้านหน้าเจ้าของเดิมที่ใส่มาให้แม็กเดิมโรงงานขนาด 20 นิ้วนะครับสภาพโดยรวมสวยจริงนะครับมีประกันเครื่องเกียร์แถมให้สนใจโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่าง 0825713369 หรือแอดไลน์ PARNPI 1992 ครับผมยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะฮะมาคันที่ 6 กันบ้างนะครับคันที่ 6 เนี่ยจะเป็นตัว TRD นะครับเป็นรถปี 2019 นะฮะขาวมุกหลังคาดำเช่นกันแต่กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าตัวปี 2019 นะไม่ใช่กระจังหน้าที่เป็น Legender Leader อะไรพวกนี้นะครับตัวนี้นะครับเป็นรุ่นหายากนะครับเป็น TRD Sportivo นะฮะ Black Top นะครับรุ่นนี้ราคาขายเพียง 1,49,000 บาทและที่สำคัญผมบอกเลยว่าโฉมนี้ป้ายแดงเขาขายอยู่ที่1.8 ล้านแต่เพชรยนต์หายไปที่ 800,000นะครับได้คันนี้ไปใช้งานเลขไมล์ 120,000 กิโลนะครับฟรีดาวน์ผ่อน 17,000 บาทนะฮะชุดแต่ง TRD จากโรงงานแท้นะครับล้อแม็กลายพิเศษพร้อมโช้คอัพแบบ TRD ขับนุ่มเนียแน่นมือเดียวป้ายแดงรีบจัดครับดูครับคุณนะครับสภาพโดยรวมสวยจริง นะฮะล้อแม็กเป็นล้ออลลอย two-tone ปัดเงา สไตล์ TRD ต้องเป็นรุ่นนี้ได้คันนี้ไปใช้งานบอกเลยคุ้มๆนะครับแล้วก็มีในเรื่องของกันสาดแท้มาให้รอบคันนะฮะกระจกสวยๆแท้เดิมโรงงานนะครับฝากระโปรงหน้าเหลี่ยมสันคมนี่คือสภาพของทาง Fortuner ตัว TRD จะต่างจากตัวธรรมดาก็คือกระจังหน้าของเขานะครับจะเป็นสีดำแบบนี้ถ้าเป็นตัวธรรมดาจะเป็นแบบโครเมียมไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนครับสวยมากนะครับได้คันนี้ไปใช้งานบอกเลยว่าคุ้มๆจัดได้จัดไม่อยากให้พลาดนะฮะได้ TRD ตัวท็อปสุดภายในได้เบาะหนังดำแดงนะครับโทนสีดำแดงออปชั่นจัดเต็มเทคโนโลยีจัดแบบนี้นะครับได้คันนี้ไปคุ้มแน่นอนนะครับคันที่7ครับคันสุดท้ายปิดท้ายด้วยคันนี้เนาะเป็น Fortuner Leader 2.4 รุ่น V ปี 2022 ย้ำนะครับเป็น Leader ไม่ใช่ Legender นะตัวนี้นะครับมาในเรื่องของตัวเลขไมล์อยู่ที่ 18,000 กิโลนะครับไมล์น้อยมากๆเลยครับปิดท้ายด้วยตัวใหม่ล่าสุด Legender 2.4 เนี่ยถือว่าแบบไฮไลท์มากๆเลยราคาขายครับ 1,100,000 บาทเลขไมล์น้อยเพียงขออภัยนะครับเลขไมล์อยู่ที่ 60,000นะตอนแรกเลขไมล์ 18,000 18,000 นั้นเลทผ่อนเนาะเลขไมล์อยู่ที่ 60,000 นะครับ 64,000 โลนะครับฟรีดาวผ่อนเพียง 18,000 บาท นะฮะ 18,000 บาทได้คันนี้ไปใช้งานจอใหญ่นะครับ Apple CarPlay พวก Android Auto อย่างเงี้ยเบาะหนังปรับไฟฟ้ากล้องถอยครบชุดนะครับใครสนใจนะครับคันนี้สภาพดีจริงนะฮะหายจากป้ายแดงไปก็หลายแสนอยู่นะครับใครสนใจรีบติดต่อมาโทรหาผมได้โดยตรงครับที่ 0825713369 แอดไลน์ PARNPI 1992 เบอร์โทรผมก็สามารถแอดไลน์ได้เหมือนกันนี่คือ Leader มีกล้อง 360 องศามาให้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนออปชั่นภายในสวยครับได้เบาะหนังสีดำนะครับล้อแม็กนะฮะจะเล็กกว่าตัว Legender ก็คือตัวนี้จะได้ 18 นิ้วนะครับเป็นลายเดียวกันนะ two-tone ปัดเงาสวยๆเหมือนกันสภาพค่อนข้างดีมีเบ้ากันรอยให้นะครับรวมถึงกันทรงกันสาดมีให้ครบเซตสีขาวล้วนขาวมุกล้วนครับไม่ใช่สีขาวมุกหลังคาดำนะพี่ได้คันนี้ไปใช้งานบอกเลยว่าคุ้มสุดแล้วนะครับทั้ง 7 คันนี้มาพร้อมกับจัดแคมเปญพิเศษช่วงเปิดสาขาใหม่เพชรยนต์สุวินทวงศ์เท่านั้นนะฟรีดาวน์ได้ทุกคันดอกเบี้ยพิเศษครับเริ่มต้น 2.69% นะครับกับฟรีได้ 30-45 วันนะฮะรวมถึงการรับประกันหลังการขายช่วยดันไฟแนนซ์ทุกอาชีพสนใจคันไหนโทรจองไว้ก่อนได้เลยครับระบบจะล็อกตัวรถเป็นชื่อพี่ไว้จะได้ไม่ถูกขายให้กับลูกค้าท่านอื่นนะครับนอกเหนือจาก Fortuner แล้วผมยังมี m ิ X นะครับนี่มี CRV นะครับที่เป็นรถ7ที่นั่งสวยๆนะครับใครที่สนใจก็แวะมาชมรถจริงได้ที่สาขาใหม่เพชรยนต์สุวินทวงศ์46 มีที่จอดรถสะดวกรถมากกว่า 300 คันให้พี่เลือกและดูรูปวิดีโอเพิ่มเติมได้จาก ช่องทางไลน์ของผมได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับกดติดตามกันไว้นะฮะจะได้ไม่พลาดรถดีๆราคาคุ้มๆแบบนี้แล้วมาเจอกันอีกกับผมปานเพชรยนต์ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ